ครับผมก็สวัสดีเช่นเคยเนาะครับเนาะ มื้อนี้มีอาการพัดลมเนาะครับเนาะ กด กดปุ่มปุ่มค้างอยู่เกียร์สามเนาะครับเนาะ นี่ครับผมกด กดก็บ่ขึ้นเนาะครับเนาะ กดตัวนี้มาก็บ่ขึ้นเนาะครับเนาะกดตัวนี้ก็บ่ขึ้นเนาะครับเนาะ นี่ครับ พัดลมค้างอยู่เกียร์สามเนาะครับเนาะ นี่ครับผม กดศูนย์ก็บ่เด้งเนาะครับเนาะ กดหนึ่งก็บ่เด้งเนาะครับเนาะ กดสองก็บ่เด้งเนาะครับเนาะค้างอยู่ปุ่มสามเนาะครับเนาะพัดลมเรา นี่ครับผม <coughs> พัดลมค้างนะครับ ยี่ห้อครับผม ฮาตารินะครับเนาะ อ่านผิดก็ขออภัยนะครับเนาะ น่าจะอ่านถูกอยู่ <laughs> พัดลมฮาตารินะครับเนาะ <coughs> ครับขออภัยครับเสียงบ่ค่อยดีปานใด ปุ่มค้างนะครับเนาะ จะมา ทำการ แก้ไขกันเนาะครับเนาะ แก้ไขวิธีใดเนาะครับเนาะ ครับถอดปลั๊กก่อนครับผม ถอดปลั๊ก กันไฟช็อตครับผม ถอดปลั๊กก่อน เราจะมาถอดเนาะครับเนาะ นี่ครับผม มาถอดน็อตนะครับเนาะ น็อต สี่ตัวก่อนนะครับเนาะ ครับน็อตตัวหนึ่งครับผม ตัวสองนะครับเนาะ ครับผมฝาครอบออกนะครับเนาะ ครับ พอถอดฝาครอบออกมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าตาแนวนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับผมจะมีตัวล็อกนี่เนาะครับเนาะ ตัวล็อกนี่ตัวล็อกขางเนาะครับเนาะ ตัวล็อกขางเนาะครับเนาะ นี่ครับจะเป็นตัวกดออกเนาะครับเนาะ กดแล้วก็ดึงตัวนี้ออกมาเนาะครับเนาะ นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกซะก่อนเนาะครับเนาะ เพื่อคลิปจะบ่ได้ยาวเนาะครับผม ครับผมพอถอดตัวล็อกออกแล้วเนาะครับเนาะ <coughs> สามจุดนะครับเนาะ ข้างล่างสองจุดครับผมนี่ครับ นี่ครับ ก็จะดึงออกมานะครับเนาะ ครับ ก็ดึงตัวนี้ออกมาแล้วนะครับเนาะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแนวนี้นะครับเนาะ แล้วก็ถอดน็อตสามตัวออกนะครับเนาะ ครับพอถอดมาฮอดขั้นตอนนี้ก็จะ เป็นรูปร่างหน้าตาแนวนี้เนาะครับเนาะ แล้วผมจะถอดตัวนี้ออกมาเนาะครับเนาะ มาเช็คเบิ่งเนาะครับเนาะ นี่ครับปุ่มกดต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับ ปุ่มกดนี่ครับ ข้างล่าง <coughs> ครับผมก็ถอดน็อตสองตัวนี้เนาะครับเนาะ สามกับตัวนี้เนาะครับเนาะ ก็ดึงออกมาเลยครับผม นี่ครับผมจะหน้าตาเป็นแนวนี้เนาะครับเนาะ มีความสกปรกเป็นอย่างมากเนาะครับเนาะ หน้าสัมผัส ต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับเฮ็ดให้กลไกค้าง จะใส่ลมเป่าซะก่อนเนาะครับเนาะ ใส่ลมทำความสะอาดเนาะครับเนาะ
เอาเจ้าเอาหัวติด
ครับผมก็จะใส่ลมเป่าเนาะครับเนาะทำความสะอาดเนาะครับเนาะ ลองมาไล่กดเบิ่งเนาะครับเนาะตามปุ่มต่างๆเนาะครับเนาะ ครับจะค้างเนาะครับเนาะครับผม นี่ครับผม จะใส่ได้แล้วครับ ใส่สเปรย์ฉีดเนาะครับเนาะ พวกสปริงหน้าคอนแทคหน้าสัมผัสต่างๆเนาะครับเนาะ นี่ครับสกปรกนะครับเนาะมากดไล่เนาะครับผม นี่ครับผม เป็นวิธีเช็คง่ายๆเนาะครับเนาะแบบบ้านๆครับผม บ่มีหยังมากมายเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ซ่อมเองได้ครับผมถ้าอาการแนวนี้เนาะครับเนาะ ปุ่มค้างครับผม นี่ครับผม ตอนนี้ก็ใส่ได้แล้วเนาะครับเนาะ หลังจากที่เอาลมเป่าลมหยังเนาะครับเนาะ ปุ่มเราก็บ่ค้างแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับผม ส่วนไกสปริงครับมีฝุ่นมีหยังเกาะครับผม นี่ครับผม กลไกต่างๆ พวกสปริงจะมีใช้งานไปนานๆเนาะครับเนาะ ฝุ่นเกาะฝุ่นหยังครับผม ทำให้เกิดอาการค้างของสปริงเราเนาะครับเนาะ แค่เราเอามาทำความสะอาดเอาลมเป่า เอาสเปรย์ ฉีด ล้างเนาะครับเนาะ ก็ใช้ได้ครับผม ปุ่มหนึ่งเนาะครับเนาะ ปุ่มสองเนาะครับเนาะ ปุ่มสามเนาะครับเนาะ ปุ่มศูนย์เนาะครับเนาะใส่ได้ใส่ได้ทุกปุ่มแล้วเนาะครับเนาะ ทำการประกอบเขาดังเดิมเนาะครับเนาะ ประกอบเขาคือเก่าครับผม ตามรูปทรงเดิมเนาะครับเนาะ การประกอบก็ ถอดออกแนวใดก็ประกอบเข้าคือเก่าเนาะครับเนาะ เวลาถอด จำเอาครับผม หลังจากนั้นก็ใส่ฝาปิดเข้าตามเดิมเนาะครับเนาะ นี่ครับผม ครับผมผมก็จะทำการประกอบ ให้เสร็จก่อนเนาะครับเนาะเราจะมาลองเปิดลองกดเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผมหลังประกอบเสร็จแล้วเราจะมาทำการ กดเบิ่งเนาะครับเนาะเสียบปลั๊กก่อนครับผม กดเบิ่งเนาะครับเนาะ ครับผม ใส่ได้เนาะครับเนาะ เกียร์สาม เกียร์สอง เกียร์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ